เอ่อกราบสวัสดีนะครับ กัลยาณมิตรนะครับ และกัลยาณศัตรูนะครับผม ไม่ว่าท่านจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็แล้วแต่นะครับผม ถือว่า
สวัสดีครับ
เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับ <coughs> เราจะเปลี่ยน ศัตรูให้เป็นมิตรนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู เออ ความหมายมันก็ดีนะ ขนาดเมียเรายังด่ากันทุกวันเลย แล้วถ้าคนอื่นเราจะไปเป็น จากเป็นมิตรจะเป็นศัตรูไม่ได้เชียวหรือใช่ไหม เอาละ ระดับเปิดสำนักนี่คงจะ เอ่อ น่าจะฟังกันได้อยู่เนาะ เพราะว่าผมก็ ไม่ใช่เจ้าสำนักนะ แต่พูดผมพูดถึงเจ้าสำนักบ่อย แต่เนี่ยเอ่ยชื่อชัดๆเลย เพราะว่า ถ้าเผื่อว่าเจ้าสำนักตายใช่ไหมครับ เขาก็อาจจะตายแบบ ตายคาสำนักนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเขาได้ยินเสียง เอ่อ สุนัข จิ้งจอก <laughs> สุนัขจิ้งจอกเฒ่าอย่างผม เขาอาจจะ ตายคาสำนักเหมือนเดิม แต่ว่า เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ที่เขาแบบว่า เอ่อ เขา กำไว้อะ หรือยึดไว้อะ เฮ้ย มันน่าฟังเหมือนกันนะ เพราะว่าทุกคนก็ หาฟังช่องธรรมะ มันก็ไปเจอคำเดิมใช่ไหม ของผมนี่ก็คำเดิม จะสลับไปสลับมาแค่นั้นแหละ ก็มีคำแปลกๆบ้าง เช่น เขาเรียก ส่วนมากเขาจะเรียกกันอริยสัจสี่ เขาไม่เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือการหมุนกงล้อครั้งแรก ทุกสมุทัยนิโรธมรรค คือคำสอนพระองค์อ่ะ มันจะอยู่อย่างนั้นแหละ ต่อให้มันผ่านมา สองพัน กว่าปี แต่ว่ามันแค่หนทางเดิมเลย เพียงแต่ว่าจาก ป่าไม้ เป็น ตึกนะครับ
โอ๊ครีบเอากล่องกระดาษไปทิ้งนะป้อมสอง บัวลอยครับศูนย์สอง
ทีนี้จากเสือ จากเสือก็เป็นแมว มัน มันเปลี่ยนแค่ ไอ้สภาพแวดล้อมนะครับ แต่คำสอนเนี่ย มันไม่เคยไป มันไม่เคยหมุนไปตามป่า ไปตาม เสือ ไปตาม หมาจิ้งจอกเลยนะครับ นั่นแหละ ถ้าเราแบบว่า ยึด ตัวนี้ ถ้าจะยึด ยึดตัวนี้ อริยสัจสี่นะครับ ยังไงก็ไม่มีหลงทาง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าทางนี้มีคาเฟ่ ทางนี้มีอาบอบนวด ทางนี้มีวัด ตอนนี้วัดกับคาเฟ่กับเซเว่นติดกันแล้ว แล้วก็ไปอยู่ในวัดด้วยเซเว่นบางเซเว่นนะ ทีนี้ เอ เมื่อกี้ไปห้องน้ำมา มันเงียบ ผมฟังเพลง ไอ้ของของพี่ไข่ตุ๋นนะ ความเงียบที่งดงาม ผมก็เออเราจะเราจะไม่พูดเราจะเก็บไปทำไมใช่ไหม ต่อให้ไม่มีคนฟัง วันนี้ใช่ไหม อนาคตการก็ไม่มีคนฟังก็ช่างมัน ขอให้เราได้มีความสบาย เราเริ่มหมุนกงจักรของเราเนี่ยวัฏจักรของเราเนี่ย ผมเริ่มต้นที่นิโรธเลย เช้ามา คือผมบอกว่าจะทำประมาณสักสิ้นเดือนใช่ไหม ผมจะทำแบบเนี้ย แบบว่าผมก็มาเช็คตัวเองด้วยว่า ผมรีกลับไปดู เอ้ย เราเป็นยังไงมั่งว่าเราพูดได้ไหม เหมือนกับนัก นัก เหมือนลิซ่าหรือนักแสดงอะที่แบบว่าเขาต้อง ผ่านการเดบิวต์ให้ไปได้ไง พอเวลา เราแสดงมันถึงจะแบบว่าคนฟังถึงจะได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าไหนๆก็มาเจอกันแล้ว เขาปัดทิ้งเนี่ยมันน่าเสียดายกว่า กว่าเราจะเด้งไปหาเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ขนาดอาจารย์ที่ผมติดตามฆราวาสทุกคนที่ผมพอจะรู้เนี่ย ส่วนมากผมจะติดตามคนจนๆเหมือนกัน คือแบบว่า เขาเอากำลังใจมาจากไหนมาทำใช่ไหม คนรวยๆนะเขาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่อย่างเถรวาทวิถีอย่างเงี้ย ที่พี่เขาผมขาวๆ พี่ผู้หญิงอะสวยๆ ตอนยี่สิบน่าจะสวยมาก ตอนนี้น่าจะสัก หกสิบกว่าแล้วแหละ ก็ เป็นสัมมาวาจานะครับ แล้วก็เป็นสัมมาวาจาที่ ละลื่นหูนะครับผม ไม่มีคำหยาบแม้แต่คำเดียว ผมก็ฟัง แต่ผมฟังไม่นาน เพราะว่ามัน มันไม่ กระชากวิญญาณเหมือนอาจารย์แดง ครับ คนที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าผมไปรู้จักอะไรกับเขาหรอก เพียงแต่ผมก็ดูคลิปเขานี่แหละ เขามีกี่พันคลิปผมก็ดู ดูมั่วเนี่ย ตอนนี้ก็เน้น เน้นดูแบบว่า อืม จะพูดถึงคนไหนมั่ง ได้มั่ง ผมดูจากอุปนิสัยเขา อาจารย์แดงเนี่ยไม่เคยโต้ตอบใครเลย ใครจะ มายุ่งอะไรกับแกไม่สน แกจะเตือนนานๆปีสองปีเตือนทีว่า แต่แกไม่สนใคร ไม่เอ่ยชื่อใคร แกไปของแกคนเดียว เหาะไปคนเดียวแกเลย ใครรู้ก็รู้ ไม่รู้ก็ไม่สน แกจะแคร์อยู่นิดเดียวคือลูกศิษย์ที่ไปบ้านแกไปโรงแรมที่แกจัดสัมมนาอะไร ประมาณนั้นนะครับ ที่แรกผมจะไปทางอาจารย์สุดแล้วนะ อาจารย์แดงและอาจารย์สุด
หนึ่งค่ะ
ผมไปเจอคลิปอาจารย์สุดตอนที่ผมวิ่งวิ่งแท็กซี่ไง
คุณนิคมสิบห้านะหนึ่งสาม
ประมาณสักห้าปีสี่ปีห้าปีที่แล้ว ก่อนที่จะมานี่แหละ เคยโทรไปคุยกันอยู่ว่าจะไปหาอยู่ ไปสะดุดกับคำที่ว่า หมามันกินปลาทูนะ มึงต้องพูดไหม เออ กับปลาทูที่มันแบบว่าเป็นกระดาษอะกับปลาทูจริงๆอะ เนี่ยหมามันมันรู้อย่างเงี้ย ผมก็โอ้โหได้ได้ตรงนั้นมาจำได้แม่นเลยท่อนเนี้ย กับของอาจารย์ไอ้แดงแกจะทำ ไอ้เป็นพลาสติกใสๆแล้วก็จะใส่กระดาษ อะไรลงไปแล้วจะจะทำสีเมจิกแล้วก็ใส่สีลงไปเนี่ยจิตของคนเลยประมาณเนี้ย แต่แต่ก็ยังได้แบบ เหมือนกับว่าจุดไฟแช็กปิ๊บปิ๊บแต่ว่ามันมีแสงแป๊บแป๊บแป๊บมันไม่เข้าใจนะครับ จนมาเจอเนี่ย หลวงปู่อังคารพูดเรื่องคนตาย กับคนยังไม่ตายเนี่ยโอ้โหมันเห็นชัดๆเลยอ๋ออย่างเงี้ยเหรอจิตที่เขาเรียกว่าจิตจิตกันเนี่ยวิญญาณแต่ไม่ใช่วิญญาณนะจิต โอ้ไม่มีจิตเนี่ยมันมันตาย นอนอยู่ในโลงเจ็ดวันนะ เขาจะเปิดเครื่องเสียงยังไงก็ไม่หนวกหูไม่บนไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะเพราะจิตมันไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เผาก็ไม่เป็นไรทีนี้มาเจออาจารย์วิทย์น่าจะไล่ๆกันนะ หลวงปู่อังคารกับอาจารย์วิทย์ไม่รู้องค์ไหนมาก่อน มาเจอตัวเนี้ยขันธ์ห้าทีเนี้ยแล้วก็ไป โยงกับหลวงปู่อังคารทีเนี้ยโอ้โหมัน พอเจออาจารย์วิทย์อัดคลิปแม่งเลย ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกดีมันคืออะไรก็ไม่รู้รู้สึกดีอ่ะ คุยทีแรกเอ้าว่าจะคุยอย่างเงี้ยเอ้ามันคุยไม่ได้ไหม สองปีที่แล้ว คุยไม่ได้หรอกแต่ว่าก็อาศัยว่าไปกดติดตามเพื่อนที่ติดยอดเขาติด คนติดตามน้อยๆเหมือนเราเนี่ย กดไปกดมาเออมันก็เพิ่มมานะเราก็ลงช็อต บางทีอยากจะพูดมันพูดยาวไม่ได้เอาสั้นๆเอาช็อตไปแล้วกัน แต่ว่าเอาเอาคนเอาคนหมู่มากแบบที่เขาฟังกับเรารู้เรื่อง เออได้คนติดตามมาก็เออชื่นใจมีกำลังใจรู้มันก็อยากพูดนะครับ ขนาดหมามันมีปากมันยังเห่าเลยใช่ไหมคนเรารู้แล้วทำไมจะพูดจะเป็นอะไรไปใช่ไหมผมก็คิดอย่างเงี้ยเพราะผมเป็น บ้าๆบอๆแบบนี้ด้วยไงผมไม่ไม่สนอะไรแล้วผม ว่าไปแล้วผมก็น่าจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละ ผมก็มั่วซั่วตัวเหลี่ยงไปอัดคลิปที่แรกผมก็ทำเอาเองอ่ะได้นี่หว่า เอาไปเอามาก็ มาเป็นอย่างทุกวันนี้แหละอืม นั่นแหละทางที่พระพุทธเจ้าท่าน ให้มานะอริยสัจสี่เนี่ยมัน มันตรงเพ้งเลยถ้าเกิดว่าแต่ว่าส่วนมากเรา ถ้าไม่ใช่วันนี้ผมก็ผมก็เหมือนพวกท่านแหละ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแต่น้อยคนที่จะพูดว่า ธรรมจักกัปปวัตนสูตรไงธรรมะ ที่เป็นสูตร ของพระพุทธเจ้า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าประสบความสำเร็จด้วยประสบการณ์พระองค์เองตั้งแต่พระองค์เป็นเป็นเป็นพระกุมารใช่ไหม ท่านทำอะไรมาท่านช่วยนกช่วยเหมือนเราไหมล่ะเราลองย้อนทบทวนลงไปดิ
คุณนุชยาไซโคไอกำลังไปดูงานเขานะคะ
เราไม่ใช่ว่าเราไปเทียบกับพระพุทธเจ้าแต่ว่ามันจริงไหมล่ะคนที่จะมาถึงวันนี้ได้นะ
ห้าไปแล้วค่ะ
สองแปดครับ
เอ๊ะทำไมเรามีอุปนิสัยแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะ คือพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่อยู่อยู่ชั้น อะไรนะดาวดึงส์ใช่ไหม ชั้นดุสิตหรือดาวดึงส์แล้วก็ลงมาท่านท่านเป็นตั้งแต่นั้นแหละแต่พอมาเข้าร่าง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมันลืมไงเพราะว่าพระองค์จะต้องใช้ชีวิต มันต้องใช้ร่างมนุษย์เนี่ยศึกษาธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ที่สามพระพระกัสสปะพุทธเจ้าอ่ะ มันมันมันลืมไปนานนะไม่รู้กี่ล้านปีกว่าที่พระพุทธเจ้าจะมาเสด็จมากว่าพระองค์จะบำเพ็ญเต็มอ่ะบารมีเต็ม ทีนี้คำสอนขององค์ที่สามมันหายไง แต่พระพุทธเจ้ามาเจอคืออริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้านี่แหละ ทุกข์สมุทัยนิโรธนี่แหละถ้าใครตีโจทย์แค่สี่ข้อได้ออกนะ แล้วไป
ทุกวิสิบห้าค่ะศูนย์สามกี่เที่ยว
แล้วไปตบท้ายด้วยขันธ์ห้านะ ถ้าคุณไม่มีไม่มีเวลาไปหาคนที่ชี้ได้อย่างอาจารย์ต้นอาจารย์พิษอย่างเงี้ย คุณเขียนเอง เพราะอาจารย์เราก็ ตอนนี้อยู่กุมภาวาปีใช่ไหมไม่รู้จะกลับมาตอนไหนอีกก็ไม่รู้ แล้วเราไม่ได้เก็บเงินไว้ตั้งแต่เราเกิดไงถ้าเก็บไว้วันละสิบบาทอะตอนเนี้ยเลยแล้ว ค่าครูอะค่ายกครูอะสมัยก่อนแปดบาทสมัยนี้แปดบาทซื้อมาม่ายังไม่ได้เลยได้ห่อหนึ่ง มีเจ้าเดียวที่ซื้อได้นั่นแหละคือไอ้มาม่านั่นแหละแต่ก่อนห้าบาท เดี๋ยวนี้เขาน่าจะยังไม่ถึงหมื่นล้านมั้งเขาเลยขึ้นอีกสองบาท ตอนนี้น่าจะได้เป็นหมื่นล้านแล้วน่าเขาน่าจะลดลงนะคิดว่านะ จะได้ดีจะจบดีอยู่แล้วมามาม่าไปไม่เป็นเลยนี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไอ้ตัวอันนี้มันดับตัวไอ้สัญญามันดับวูบไปมัน จริงๆตอนอยู่ในห้องน้ำไม่ได้จะพูดอย่างนี้หรอก ไปแหละ ไปฟังเพลงไอ้ความเงียบที่งดงามอ่ะฟังไปหลายรอบแล้วเอ้ย อ๋อคุณไข่ตุนเขาแต่งเองเขาใส่ดนตรีใส่เทคนิค เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ทำนองใช่ไหมใส่ดนตรีทำนองเองโอเคครับเยี่ยมผมว่าเอาดีทางนี้ดีไหม <laughs> ธรรมะด้วยแล้วก็แต่งเพลงขายเลยดีกว่า ขายให้ค่ายเพลง ทีนี้ จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้ลืมอีก เนี่ยเอออ่ะอ่ะตบท้ายอย่างนี้ดีกว่ามันจะนานมันจะเซ็ง เออคือส้มตำตำแล้วต้องกินเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างนึงไม่งั้นเส้นมันจะรวมกัน <laughs> มันจะลำบากเลย อารวมก็ดีเหมือนกันนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคเอาวันนี้เอาอย่างนี้แล้วกันทุกสมุทัยนิโรธมรรคเลยคือพูดเรื่องไหนก็ไม่พ้นเรื่องนี้หรอกทุกสมุทัยนิโรธมรรคมันหนีไม่พ้น จะดิ้นรนไปหาคำไหนในโลกนี้ไม่มี พุทธเจ้าพระองค์แบบอัจฉริยะมากเลยแบบ เอาสิ จะดิ้นรนสอนยังไงก็แล้วแต่หนีไม่พ้นเนี่ย ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้ ทีนี้ผมลองซ้อมนอน ซ้อมเข้า อ้าวผมไม่ว่านิโรธก็ได้ ผมว่านิแรดก็ได้อะ ผมเข้านิแรดของผมนะ เมื่อคืนเนี่ยผมก็พยายามนอนกอดไอ้มันนี่แมว ไอ้ชิมชิมอยู่ ไอ้มันนี่มันชอบมาอ้อน นอนผมก็ สัญญาเวทนา สัญญาเวทนาสัญญาสังขาร มันไม่ดับหรอกแต่ มันไม่ไหวไงมันง่วงอ่ะ มันก็ไม่ลืมก็ต้องลืมไงผมนึกว่าอันเนี้ย เป็น เป็น เป็นเรื่องมหัศจรรย์แบบว่าเรามองข้ามไงเราหลับทุกวันพระพุทธองค์ก็ เนี่ยอันเนี้ยที่ผมแบบปักใจเลยว่าพระองค์นอน เนี่ยทำให้ดูแล้วแต่ว่าคนก็ไปทำมันที่มันยากลำบากไป ไปเข้านิโรธไอ้ มันไม่รู้เขาทำไปได้อะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าทำผ้าขายน่าจะได้ ได้ขายได้หลายล้านองค์อ่ะเพราะว่าคนอะไรอยู่ได้เจ็ดวันใช่ไหมเหมือนกบเหมือนอะไรเลย ทีนี้อ่ะไม่เป็นไรนิโรธก็นิโรธสมาบัติเชื่อท่านไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวหาข้อมูลลบล้างได้ค่อยค่อยเลิกเชื่อ ผมก็อ่ะคุณนอนแล้วนะ อากาศเย็นๆนอนกอดแมวลูกอยู่ข้างหลัง เมียอยู่อีกอยู่อีกห้องหนึ่งมันกั้นห้อง ปุ๊บนอนปุ๊บ เวทนาสัญญามันมันดับจริงนะแต่มันค่อยๆหลีลง คือมันเขาเรียกว่าหลวงปู่วิยังบอกเนี่ยเข้าภวังค์ อาทิสมันกายมันเข้าภวังค์มันพัก จบแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะถ้าเลยไปอีกนาทีหนึ่งก็เลอะเลยทีเนี้ย เอาแค่นี้ก่อนพอได้ เนื้อ นิดนึง